ก่อนมัดแอปนะครับเด้อพี่น้องครับ
บรรยากาศที่ถนนคนเดินเชียงคาน อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยนะคะ มีประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างไปร่วมใส่บาตรพระระยะทางความยาวของถนนประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ โดยมีประชาชนจาก สิบ วัด ขออภัยค่ะ โดยมีพระจาก สิบ วัด ในตำบลเชียงคานมารับบิณฑบาต ซึ่งพระและเณรทุกรูปนะคะ ต้องสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ ขณะที่ยอดภูทอกนะคะ พบว่าในตอนนี้ค่ะ มีนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเดินทางขึ้นไปชมความงามของทะเลหมอก หลังจากที่ทางรัฐบาลผ่อนปรนในระยะที่ สาม โดยให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินทางข้ามจังหวัดได้นะคะ
ครับซึ่งนางสาวอินทิราหมายสมเป็นนักท่องเที่ยวจากจังหวัดสุรินทร์นะครับเขาบอกกับทีมข่าว ThaiPBS ว่า ตอนนี้เขามั่นใจนะครับในมาตรการความปลอดภัยเนื่องจากว่าประชาชนส่วนใหญ่ตื่นตัว สวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าตลอดเวลาด้วยนะครับรวมทั้งยอดผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่กลับจากต่างประเทศแล้วก็กักตัวตามมาตรการทางด้านสาธารณสุขนะครับส่วนในพื้นที่ต่างจังหวัดขณะนี้ไม่พบผู้ติดเชื้อแล้วก็เลยมั่นใจในการท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นนะฮะ